ตัดได้ทุกพงหญ้า ลุยได้ทุกพื้นที่ครับ เครื่องตัดหญ้า HONDA สี่ จังหวะครับ GX-35 แท้ครับ แรงดีทนจริง ประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย เหมาะสำหรับงานหนัก พื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากันหรือหญ้ารกชันนะครับ พกพาสะดวกครับ แถมรับประกัน สิบสอง เดือนเต็มครับ ของมันต้องมีสำหรับสายดูแลสวนตัวจริงครับท่านครับ แน่นอนครับที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี่ก็คือ เครื่องตัดหญ้า HONDA สี่ จังหวะครับ GX-35 นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในการดูแลไร่นาสวนนะครับ แรงจริง ทนจริง ตัดแม่นทุกพื้นที่นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า GX-35 ครับ สี่ จังหวะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ของแท้แล้วก็คุณภาพระดับมืออาชีพครับท่านครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่ท่านจะต้องมีประจำบ้านนะครับ สัมผัสพลังตัดเหนือระดับนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดียวขนาด สามสิบห้าจุดแปด ซีซี แรงบิดสูงสุด หนึ่งจุดหก นิวตันเมตรนะครับที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆครับเพียง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลิตรต่อชั่วโมงนะครับที่ เจ็ดพัน รอบนะครับ รายละเอียดที่เหนือกว่าก็คือระบบจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์แมกนีโตนะครับ หัวเทียนทนทาน จุดติดไวระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ หมดปัญหาเรื่องเครื่องร้อนนะครับ ก้านตัด Golden Star ของแท้นะครับ หมุนไม่ได้แข็งแรงไม่หักง่ายนะครับ ดังนั้นเครื่องมือชิ้นนี้จึงเหมาะสำหรับพื้นที่รกชันหญ้าสูง พื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ขอบถนนนะครับ ขอบไหล่ทางสนามหญ้าหรือว่าสวนเกษตรครับ ตกแต่งภูมิทัศน์ให้ดูเรียบร้อยครับท่านครับ จึงเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับสำหรับการรับประกันนั้น รับประกันสินค้า สิบสอง เดือนนะครับ โดยผู้ผลิตนะครับ พกพาสะดวกใช้งานง่ายดูแลไม่ยุ่งยากครับท่าน และที่สำคัญก็คือราคาเบาๆ แต่คุณภาพเกินคุ้มครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ